ให้เสียงภาษาไทยโดย BonnieKung โอเคก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยคุณมีคำถามอะไรบ้างไหม
ไม่อะหมอคือเราแบบตื่นเต้นมากเลย
ใช่คือเรารู้ว่ามันเสี่ยงนะแต่ว่าเราก็อยากมีพลังนะ
ใช่แล้วคือเราเก็บเงินเป็นปีๆเพื่อสิ่งนี้เลยนะ
เงินห้าหมื่นเหรียญต่อคนแถมจ่ายเป็นเช็คด้วยว้าว
เอ้ยจะเป็นจริงแล้วเว้ยพลังกายพันธุ์เว้ย
เออดี โอเคครับตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วอีกสักพักพวกคุณก็ โอ้เออคือว่าข้อตกลงนี้น่าจะลำบากหน่อยนะ
อะไรอะหมอ
ในข้อมูลเนี่ยบอกว่าคุณอยากจะเป็นวูล์ฟเวอรีน
ใช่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 
แต่ปัญหาคือวูล์ฟเวอรีนมันไม่ได้มีแค่พลังเดียวนะสิครับมันมีสองพลัง กรงเล็บอะดาเมนเทียมกับพลังสมานแผลเนื่องจากเหตุผลนี้ผมเลยต้องขอขึ้นราคาจากหนึ่งคนเป็นหนึ่งแสนเหรียญแทนนะครับ
แต่นั่นเป็นเงินทั้งหมดที่เรามีอะ
ผมเพิ่งขายบ้านไปอ่ะ โอ้โอเคครับไม่เป็นไรครับปัญหาย่อมมีทางแก้เสมอแหละครับงั้นผมจะให้คุณเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งละกันระหว่างกรงเล็บอะดาเมนเทียม กับพลังสมานแผล
กรงเล็บอะดาเมนเทียม
พลังสมานแผล กรงเล็บอะดาเมนเทียมหรือพลังสมานแผล จริงๆแล้วมันก็ดีทั้งคู่เลยนะ
เฮ้ยมาดีหน่อยดิเออมาคุยกันหน่อยเราเลือกกรงเล็บดีกว่าเนาะ
ทำไมไม่เลือกพลังสมานแผลวะ
เออเชื่อกูไปฟันหัวพ่อมึง
เราเลือกกรงเล็บคุณมึงแน่ใจนะ
<laughs>
ทำไมเราต้องเลือกกรงเล็บ
แล้วทำไมเสียงมึงเป็นอย่างนั้นวะ
ก็เลือดมันออกอ่ะ
แม่งเอ้ยออกมาทีมือกูแทบขาดทำไมเราไม่เลือกพลังสมานแผลวะ
ทำไมมันไม่หุบลงไปสักที หยุดมันทีเถอะ
มึงช่วยพูดเป็นเสียงปกติหน่อยจะได้ไหมวะ
ก็กูเกลียดเลือดมาเปลี่ยนเสียงไม่ได้
มึงก็ตั้งสติหน่อยดิ
กูรู้แล้วนะ
เออ ก็ยังชั่ว อ้าวชิบหายแล้วมึงตัดหัวนมตัวเองเหรอวะน่ะ
อะไรนะ โอ้ยเชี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 ยชิบหายแล้วกูตัดหัวนมตัวเองโอ้
เฮ้ยเหี้ยอะไรตกใจ
ชิบหายแล้วมึงดูให้กูหน่อยมึงดูให้กูหน่อยมันทะลุไหม มึงดูให้กูหน่อย
โอ้ยเนาะพระเจ้าเอ
โอ้ ยชิบหายมันทะลุโอ้
้ยช่วยพวกเราด้วยพวกเราจะไม่อยากตาย
ยเฮียเฮีย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมึงฟังกูนะช่วยกูหน่อยนะช่วยกูหน่อย
โอเคโอเคแต่ว่าอยู่เฉยๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียโอ้ยกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ
กูบอกให้มึงอยู่เฉยๆมึงแทงกูทำไมเออไม่ต้องมาขอโทษกูมึงรีบหกกงเล็บ โหชิบหายแล้ว
โดนสมองหรือเปล่า
โอ้โห เสียงเปลี่ยน กูถามว่าโดนสมองหรือเปล่า อันที่จริง มันก็แค่ชิดเฉียว
อืม พูดมาได้ว่าเฉียว นี่นี่เฉียวพ่อมึงเป็นอย่างนี้เหรอ
เอ้ยเย็ดแม่เอ้ย แล้วโดนสมองหรือเปล่าอ่ะ
อันที่จริงมันก็แค่เฉียวเฉียวเลยนะ
เออเออถือว่าหายกันก็ได้วะ โอเคนะ ฟังฉันดีๆนะ ฉันจะนับหนึ่งถึงสามและพวกเราก็ปลดกรงเล็บออกแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น โอเคนะ หนึ่ง สอง อะไรต่อจากสองวะ อะไรต่อจากสอง ไอ้สัตว์เอ้ย อะไรต่อจากสองวะ
Cookie?
ทำไมเราไม่เลือกพลังสมานแผล
Cookie.